พี่เคยคิดจะฆ่าตัวตาย
ก็ใช่
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับคุณบูมธนานุวัฒน์พรหมโหดครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับอ่าทำไมพี่บูมนั้นถึงเรียนไม่จบในระดับชั้นมัธยมศึกษานะครับ วันนี้เราจะมาเปิดใจกันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนะครับ กับพี่บูมธนานุวัฒน์พรหมโหดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามจริงๆเดี๋ยวทุกวันนี้พี่ไปทำอะไรพี่
วันนี้พี่ก็ทำงานเสิร์ฟงานบริการเพราะว่าเคยทำแบบงานบริการในร้านเหล้าอยู่ยโสอะไรเงี้ยเป็นเด็กเสิร์ฟ
เอาพี่พี่เป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อนเหรอ
ใช่ใช่พี่เป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อน
พี่เป็นเด็กเสิร์ฟที่ไหน
ที่แบบเออเป็นร้านเหล้าอยู่ยโสธรแบบเหมือนเทคอะไรประมาณเนี้ยแบบแนว
อ๋อ
อี ดี เอ็ม สลับแบบดนตรีสดอะไรเงี้ย
ครับ แล้วพี่ไปทำอะไรครับ ไปขายบริการหรือพี่ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
อืม ไปเป็นเด็กเสิร์ฟครับบริการลูกค้าแบบเสิร์ฟของเสิร์ฟอะไรอย่างงี้
อ๋อหรือว่าพี่ไปขายบริการอ๋อ
ก็ขายบริการก็บริการเสิร์ฟไงชงเหล้าด้วย
อ๋ออ๋อ และเอาจริงๆนะพี่เคยได้คนในผับไหม
ก็นิดหน่อยก็มีบ้าง
อันนี้พูดจริงๆเลยเปิดใจพี่เปิดใจวันนี้
อ่ะก็ก็มีบ้าง
มีบ้างใช่ไหมกี่คนอ่ะนับได้ไหม
ใช่ เอ่อ <laughs> อันนี้ต้องนับใช่ไหมไม่ไม่เคยนับอ่ะ <laughs> ไม่เคยนับอ่ะ
<laughs> คือมันเยอะเกินใช่ไหมพี่แล้วทำไมพี่ถึงเข้าไปในวงการนี้พี่
คือแบบว่าเพราะว่าตอนนั้นแบบตอนเรียนเรียนแล้วเรียนไม่จบใช่ไหมเรา work ไม่มีอะไรทำคือแบบอยากหางานทำแล้วพอดีพี่ที่รู้จักกันอ่ะที่แกเคยทำร้านนี้
ครับ
เขาออกพอดีเขาว่ากำลังขาดพนักงานนะลองไปสมัครดูก็ลองไปสมัครแล้วเขาก็รับอะไรประมาณนี้
อืมก็คือไปเป็นพนักงานเสิร์ฟด้วยแล้วก็เหมือนกับขายบริการด้วยเนาะ
ใช่ ก็บริการนี้
บริบริการด้วยแต่แบบว่าเออก็อาจจะแบบมีลูกค้าแบบชอบแล้วก็เอาไปนอนด้วยสักคืนนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีไหม
<laughs> อ่า ใช่ เอ่อถ้าลูกค้าไปคือแบบประมาณว่าลูกค้าแบบจะถามว่าแบบไปส่งได้ไหมอะไรได้ไหมประมาณนี้ถ้าคนถ้าแบบมีใจจะรอก็ยอมไปก็ได้
เอางี้พี่ไม่กลัวโรคเหรอโรคติดต่ออะไรอย่างงี้พี่ไม่กลัวเหรอ
<laughs> พี่ save ตัวเองไง
อืม
ถ้าใครคิดจะเที่ยวนะก็บอกเลยว่าถุงยางอนามัยพกไว้ตลอดผู้หญิงผู้ชายก็ช่างพกไม่ผิด
ครับ แล้วพี่เรียนจบไหมเอาดีๆทำไมพี่
พี่จบแค่มสาม มัธยมศึกษาตอนต้น
ทำไม
ถ้าจะให้พูดมันก็ต้องย้อนไปตั้งแต่แบบสมัยตอนพี่อยู่มสี่เลยขึ้นมสี่ใหม่เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงปีปีไหนนะมสี่สองพันสิบเก้าไหมโควิดเข้ามา
ครับ มสี่ ตอนที่พี่ใช่ไหม
ใช่ผู้คนอาจคิดว่าแบบเรียนออนไลน์ที่บ้านแม่งโคตรสบายเลยแบบอยู่กับบ้านมีข้าวกินฟรีนั่งอยู่นี่นอนเข้าอันนี้อะไรก็ได้
อืม อืม
คือแต่ความสบายนั้นมันแลกมาด้วยกับความแบบงานเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
ครับ
ทำวันนี้ต้องส่งพรุ่งนี้หรือบางวิชาครูใจดีหน่อยแบบบางวิชาครูใจดีหน่อยอ่ะสั่งงานมาเออเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยส่งก็ได้ประมาณนี้มันแบบมันเครียดมันกดดันแบบมันกดดันตัวเองอะแหละไม่มีใครกดดันหรอกเพราะว่าแบบ
อืม อืม
ความคิดตอนนั้นคือแบบต้องเรียนกูต้องเรียนแบบสอบเข้ามหาลัยได้
ก็คือด้วยความกดดันตั้งแต่วันนั้นจนทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้านี่จริงไหมพี่
อืมถ้าว่าซึมเศร้ามันก็ไม่เชิงเพราะว่าแบบเอาจริงคือซึมเศร้าอะรู้สึกแค่ตัวเองแบบคิดความคิดลบแต่ที่เป็นจริงๆคือเป็นไบโพล่า เป็นพวกอารมณ์แปรปรวนอะไรเงี้ยจะคุมตัวเองไม่ค่อยได้ถ้าแบบอารมณ์มันขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอืม แล้วเราได้ไปพบจิตแพทย์ไหม
ก็พบครับผม
คือก่อนหน้านี้คือผมได้ยินข่าวมาว่าพี่หาปากกาไม่เจอแล้วพี่แบบทุบตีแม่นี่จริงไหม
จริงคือแบบ <chuckles> แต่ปากกาแบบมันหาไม่เจออะค
เออื
ออารมณ์เราหาไม่เจอแล้วมันอยู่อยู่ดีแบบมันหงุดหงิด
อารมณ์ร้อน
ปี๊ดขึ้นมาเลยเราก็แบบทำร้ายแบบข้าวของ
แม่รู้ไหมอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะตอนนั้น
แม่ก็ อยู่บ้านแม่ก็อยู่แต่แม่แบบเออหาดีๆก็ได้มันอันนี้
อืม
ปกติพี่ไม่เป็นอย่างนี้ไงแล้วพี่ก็แบบ
เออแล้ววันนั้นอารมณ์ร้อนมาก
ใช่ร้อนแบบอยู่ดีๆก็ร้อนขึ้นมาแบบสุดอะ
แล้วแม่ไม่ว่าเลยใช่ไหม
แม่ก็แบบสงสัยแบบหน้าก็เหมือนตังหงิดตังหงิดอยู่แบบลองมาแบบคิดดูว่ามันเออ
มันมันเกินไป
มันรุนแรงเกินไปไหมพอเราคิดได้แบบมันก็แบบพี่ก็เลยแบบตัดสินใจบอกแม่ปั๊บแล้วพี่ก็ไปหาหมอด้วยตัวเองนะให้เขาเขียนส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์อยู่จังหวัดอุบลราชธานี
อืม ก็คือ รู้ว่าตัวเองอ่ะไม่สบาย
ใช่รู้ตัวแบบ
ป่วยทางป่วยทางจิตอย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่เชิงว่ารู้ตัวมันแค่รู้สึกกลัวตัวเองกลัวว่าแบบบางทีแบบอยู่ดีอารมณ์มันขึ้นไปทำร้ายคนอื่นหรือเปล่าก็ประมาณนี้
กลัวแบบเป็นอันตรายต่อภัยสังคมอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ
ใช่กลัวเป็นอันตรายต่อคนอื่นแบบทำร้ายร่างกายขึ้นมาแบบใครจะคุมอยู่อะไรเงี้ยเรียนหนังสือมันรู้สึกไม่
อืม
joy กับการเรียนแบบเหมือนแต่ก่อนเหมือนตอนอยู่มหนึ่งมสองมสามอะไรเงี้ยตอนอยู่มหนึ่งมสองรู้สึกว่ามัน
อืมครับ
joy ทุกอย่างเรียนก็สนุกเล่นก็สนุกอยู่กับเพื่อนสนุกทุกอย่างตอนมสามไม่เคยหนีเรียนไม่เคยอะไรเลยพอขึ้นมสี่มามันแบบหลังจากเรียนออนไลน์มันรู้สึกแบบไม่ joy กับอะไรเลยอะ
ก็คือก่อนหน้านั้นนะพี่เป็นคนที่เรียนเก่งเลยก็ว่าได้เป็นคนที่หัวดีเลยก็ว่าได้ใช่ไหมฮะ
ก็พอได้ตอนอยู่มัธยมต้นพี่อยู่ห้องหนึ่งนะ
อืมเป็นคนที่หัวดีเลยก็ว่าได้ใช่ไหมพี่มันเกิดเพราะความเครียดสะสมใช่ไหมถึงพี่ถึงได้เป็นคนแบบ
ห้องคิง ใช่ มันความเครียดสะสมด้วย
พี่เคยคิดจะฆ่าตัวตาย
ก็ใช่ก็มีอยู่เพราะว่า
เป็นเพราะอะไรพี่เพราะคนรอบข้างหรือเป็นเพราะตัวเอง
จะเป็นคนแบบว่ามีอะไรมากระทบจิตใจก็ช่างคนจะด่าจะว่าจะบูลลี่จะเหยียดจะอะไรก็ช่างพี่จะยิ้มแล้วก็ไม่เก็บไว้ในใจ
อืม
เก็บไว้แล้วมันก็ลืมไปเองเหมือนแบบมันเก็บไว้ลึกๆอะพอวันหนึ่งแบบฟิวอะสายมันตึงอะตึงจนขาดปุ๊บความทรงจำที่แย่ๆทุกอย่างมันจะไหลกลับมา
ครับ อืม
ไหลกลับมาแล้วมันคุมแบบมันคุมตัวเองไม่ได้มันคุมความคิดตัวเองไม่ได้
อืม แล้วอีกอย่างนะพี่ผมอยากจะให้พี่ฝากบอกกับเด็กที่กำลังมีความคิดที่แปรปรวนแล้วก็แบบไม่อยากจะเรียนแล้วก็อยากจะมีแฟนเผื่อยังไงมันพลาดอย่างเงี้ยพี่อยากจะบอกยังไงกับเด็กเหล่านี้บ้าง
อืม ถ้าจะบอกนะคือแบบเรื่องเรื่องเรื่องของอาการแบบความเครียดก่อนนะ
ครับ
ความเครียดพยายามนะพยายามแบบปล่อยจอยที่สุดปล่อยจอยอย่าไปคิดอะไรมากถ้าเรื่องมาแบบถ้ามีที่ระบายเป็น
อืม
safe zone ของตัวเองนะถ้ารู้สึกว่าใครเป็น safe zone พูดไปเลยถึงเขาจะฟังหรือไม่ฟังก็ช่างขอให้เราแบบพูดไปเลย
ครับ
อย่างน้อยมันก็สบายใจเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นการระบายความรู้สึกออกไป
ใช่มันต้องระบายออกบ้างถ้าแบบเก็บไว้เหมือนพี่อะบางทีมันปะทุออกมามันแบบมันไม่ไหวจริงๆนะ
มันเปลี่ยนเป็นคนคนละคนเลยเนาะพี่
ใช่มันทรมานมาก
พี่เป็นคนที่ดื่มเหล้า
ใช่
สูบบุหรี่
ใช่
วันนี้พี่เลิกได้ไหม
ก็ เหล้านี่กินก็ได้ไม่กินก็ได้นะบางทีคือแบบกินก็กินเฉพาะตอนทำงานสมัยทำงานร้านเหล้าที่จะกินหนักๆหน่อยเพราะว่ามันได้เงิน
ครับ และบุหรี่ล่ะ
บุหรี่ก็หนักแต่ก่อนหนักมากวันละสามซองอ่ะ
อืม แล้วอยากบอกยังไงกับน้องที่กำลังติดบุหรี่
ถ้าเลิกได้คือแบบถ้าใจแข็งแบบเลิกได้ก็เลิกนะถ้าแบบเลิกไม่ได้ก็ค่อยๆลดเอาให้มันเหลือน้อยที่สุดอ่ะไม่ไม่จำเป็นต้องเลิกแบบขาดก็ได้แบบขอให้มันน้อยที่สุดรักษาสุขภาพตัวเองด้วย
อืม ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ดื่มแอลกอฮอล์อยู่ ดื่ม ดื่ม ดื่มกับเพื่อนพอสังสรรค์ไม่ได้ดื่มแบบหนักมากอะไรอย่างงี้พี่บูม
อืม
แต่ว่าบุหรี่ไม่แตะเลยนะ บุหรี่จะไม่แตะเลย
ก็
แต่ว่าเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือกินบ้าง
ดีแล้ว
แต่ไม่ไม่ได้
เออนิดๆหน่อยๆใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้เยอะ นิดหน่อยๆเป็นพอเป็นพิธีกับเพื่อน เพราะว่าก็เป็นช่วงวัยรุ่นเนาะแต่ก็อยากจะฝากน้องๆเหมือนกันว่าก็ดื่มได้กับเพื่อนอย่างงี้สังสรรค์ได้นิดๆหน่อยๆได้อยู่นะครับ
อืม อืมถ้าจะ ใช่
แต่ก็อย่าดื่มจนตัวเอง
ใช่
อ่า
ขาดสติ
ขาดสติแล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นอันนั้นมันมัน
อืมใช่
มันไม่มันไม่เท่นะน้องนะ
ดื่มได้แต่ดื่มได้แต่ต้องรู้จักคุมสติตัวเองด้วยไม่ใช่เมาแล้วกร่างไปทั่วพวกเนี้ยอายุสั้นทุกคนนะบอกไว้ก่อน
ใช่ครับ อืม เนี่ยพี่บูมเนี่ยคือที่เราเชิญมาในวันนี้ก็เพราะว่าเขามีคนเขาเป็นคนที่พิเศษอีกคนหนึ่งนะ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยแกเป็นคนที่ฉลาดมากเลย แกเป็นคนเรียนเก่งนะพี่บูม แกเป็นคนเรียนเก่งมากช่วงนั้น แต่ทุกวันนี้แกชีวิตแกพลิกผันนะครับ ครอบครัวในฐานะครอบครัวแกก็ไม่ได้เป็นคนที่แย่นะ แม่ก็รับราชการใช่ไหมพี่บูม พ่อทำงานอะไร
ใช่พ่อพ่อก็รับราชการอยู่ตอนนี้
พ่อก็รับราชการ แม่ก็รับราชการนะครับน้องก็เรียนหนังสือเก่งเหมือนกัน
ใช่ ใช่
แต่ชีวิตมาพลิกผันเพราะว่าความกดดันนะครับในการเรียน
บางทีชีวิตก็ต้องใช่
หาเวลาความสุขให้กับตัวเองเนาะพี่บูมเนาะ อะไรที่
บางทีก็ปล่อยจอยได้
อะไรที่ทำให้ตัวเองมีความสุขอ่ะก็
ทำไปเลย
ทำทำไปเลย อย่าไปกัก เพราะว่ามันจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็จะเป็นความเครียดสะสม
ใช่ ใช่
ม
ใชั
นจะทำให้ตัวเองทำร้ายคนอื่นได้และเป็นภัยต่อสังคมอย่างนี้ได้นะครับต้องระวัง
่ อืม
อันนี้ อันนี้ระวังมากเรื่องสุขภาพจิตเนาะพี่บูมนะ
ปล่อยจอยได้ใช่เรื่องสุขภาพจิตถ้าเกิดรู้สึกแบบตัวเองแบบไม่เหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อนก็สามารถโทรปรึกษาเอ่อโทรปรึกษาเอ่อ
อืม มันมีเบอร์
กรมทางจิตได้เบอร์นี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวให้รัฐภูมิไปขึ้นให้นะ